สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยวนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 22 มิถุนายน 2567 ครับ เวลาประมาณบ่ายโมงตรงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดแสนสุข สุทธิวรารามนะครับ วัดแสนสุขนี่แบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับ พื้นที่2ส่วน เมื่อเช้าผมไปฝั่งที่เป็นทัวร์นรกทัวร์สวรรค์นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นตรงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แต่ผมคิดว่าพื้นที่หลักน่าจะเป็นตรงนี้นะครับ ผมเข้าใจว่าอย่างนั้น อันนี้ก็เป็นองค์พระธาตุองค์เจดีย์สวยมากนะครับผมไม่เคยมานะครับ วัดแสนสุขเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ ค่อนข้างจะสวยนะครับ แดดจะร้อนนิดนึงนะครับ เวลาบ่ายโมงตรง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับผมอันนี้เหมือนยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่แดดร้อนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันโอ้ข้างในเย็นดีนะครับในลมเย็นสบายนะครับเดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆนะครับ นี่เป็นบรรยากาศรอบนอกนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินอ้อมหนึ่งรอบครับ ลมก็เย็นสบายดีนะครับ เพียงแต่ว่าแดดมันร้อนนิดหนึ่งนะครับ ตัวองค์พระธาตุนะครับ องค์เจดีย์ คือวิวของพระธาตุนะครับ แดดร้อนนะครับ ผมเดินไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวผมไปแค่ตรงนี้แล้วก็เดินกลับนะครับ ฝั่งด้านนี้จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับ หลังๆมานี่ท้าวเวสสุวรรณสร้างกันทุกวัดนะครับ ผมสังเกตเห็นแบบเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ก่อนก็ไม่ค่อยมีนะครับท้าวเวสสุวรรณ หลังๆมาก็ มีแล้วก็ สร้างกันเยอะมากนะครับ เพราะที่ฉะเชิงเทราก็มี หลายวัดนะครับ ที่สร้าง ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นไฮไลท์ของวัดแสนสุขนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น ท้าวสมุทร เทวาเทวีนะครับ ก็สร้างไว้ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ สำหรับ วัดแสนสุขน่าจะ สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าแดดค่อนข้างจะร้อน ผมเหนื่อยแล้วน่าจะพักเพียงเท่านี้นะครับผม ครับสวัสดีครับ